สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิด วันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ Temperance นะคะ10ถ้วย The Empress Hangman คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ เรียกว่าชีพจรลงเท้า หรือมีบางสิ่งบางอย่างต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะมี Hangman มี Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ บางคนโยกย้ายที่อยู่นะคะ บางคนโยกย้ายที่ทำงานนะคะ เรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านะคะณด้านของการงานนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ นะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ขอให้เน้นไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะ คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะน่าจะพูดจะคุยกับใครอะไรในช่วงนี้จะมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะบางคนนะคะอยู่กับ มีโอกาสได้พาคนรักพาคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ พาคนในครอบครัวนะคะ ไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ ก็ได้ด้วย ในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ คุณผู้ชายนะคะจะมีเขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคุณภรรยาคุณแม่นะคะก็ได้ พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ได้ด้วยนะคะ สุขภาพของคนวันอาทิตย์นะคะ นะการกินการทานในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ ระบบเลือดนะคะ ระบบน้ำนะคะ ในร่างกายนะคะก็ทานน้ำเยอะๆนะคะ รวมทั้งบางคนมีอาการปวดหลังนะคะนะปวด เข่านะคะนะปวดหัวไมเกรน หรือเกี่ยวข้องกับลำไส้นะคะ ระบบช่องท้องพวกนี้นะคะ แป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัด ตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่า บางคนเรียกว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ กินยาหาหมอ หรือเราอาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรา อาจจะไปเยี่ยมคนป่วย หรือไปร่วมงานศพของใครนะคะ ก็ได้ด้วย การเงินนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาหาเงินได้แต่รายจ่ายเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะมีโอกาส ตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะหรือบางคนอยู่ในช่วงของฝากครรภ์นะคะก็ได้นะคะคนที่มีท้องอยู่แล้วนะคะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ Hanged Man นะคะ The Empress นะคะเรียกว่า ตั้งท้องตั้งครรภ์ในช่วงนี้นะคะใครที่ ตั้งท้องตั้งครรภ์ต้องระวังนะคะ การเดินนะคะมีโอกาส ถ้ามี Hanged Man นะคะยังไงก็ต้องระวังนะคะมีโอกาสแท้งได้นะคะสำหรับคนที่ อยู่ในช่วงของการ ตั้งครรภ์ใหม่ๆนะคะส่วนทางด้านของ คนที่ เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ วันนี้จะโดดเด่นลาภปากนะคะ ส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4032นะคะ4032นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ9ไม้เท้า The Hermit นะคะ The Hierophant ราชินีพระจันทร์คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะมีความรับผิดชอบมากนะคะเรียกว่างานเยอะงานมากนะคะบางคนรู้สึกเหนื่อยๆนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะอยากลาหยุดนะคะอยากลาพักร้อนอยากไปวัดอยากไปทำบุญนะคะอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะนะมีโอกาสได้เดินทางเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการบางคนก็ไปสวดมนต์ขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะ กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับด้านของการเรียนการศึกษานะคะบางคนกำลังเรียนปริญญาเอกปริญญาโทนะคะนะก็อาจจะเรียกว่ามีความกังวลบ้างนะคะมีข้อไม้เท้านะคะราชินีพระจันทร์นะคะอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆกับด้านของการเรียนนะคะ นะในช่วงนี้ด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานทางด้านความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เรียกว่างานที่ทำประเภทนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ หรืองานที่ทำอยู่ก็ยังเกมตลาดได้ดีนะคะราชินีพระจันทร์เรียกว่าเจมตลาดได้หรือมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะคะ ใครที่ทำเป็นลูกจ้างประจำอยู่แล้วในช่วงนี้มีโอกาสได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ นะมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานได้ดีนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ นะคนโสดนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะ ส่วน คนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่เป็นห่วงเป็นใยกันดีอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคให้ลาภหรือจะได้จากความขวัญของเรานะคะความจินตนาการก็ได้นะคะนะฝันอะไรก็เอามาเสี่ยงเป็นตัวเลขได้นะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข 9952 นะคะ 9952 นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไร คนวันอังคารนะคะ9ไม้เท้า3ดาบ ราชาถ้วยนะคะ3ไม้เท้า ด้านของการงานในช่วงนี้นะคะคนวันอังคารงานเยอะนะคะงานมากหรือเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายนะคะบางคนทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะนะใครที่ทำงานทางด้านลูกจ้างประจำนะคะในช่วงนี้นะคะรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆนะคะ9ไม้เท้า3ดาบนะคะต้องระวังอารมณ์นะคะระวัง เรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างจะ ใจร้อนนะคะในช่วงนี้นะคะระวังคำพูดนะคะอาจจะไป ทิ่มแทงจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า มีปากเสียงกับคนใกล้ตัวได้ด้วยนะคะยังไงเราก็ต้องระวังนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ สุขภาพในช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยๆนะคะนะเหนื่อยๆระบบทางเดินหายใจติดขัดหรือว่า กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนเจ็บคอนะคะพวกนี้นะคะก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะการเงินหาเงินเก่งนะคะแต่ก็ได้จ่ายเยอะช่วงนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะมี เรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะสนับสนุนหรือว่าให้คำปรึกษาได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะในช่วงนี้นะคะนะระวังคำพูดนะคะระวังอารมณ์นะคะนะมีโอกาสมีปากเสียงนะคะรวมทั้งคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดบางคนอยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าเพิ่งจะหักมาใหม่ๆก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภในวันนี้นะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9303นะคะ93 9303นะคะต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ7ไม้เท้า1ถ้วย Hangman คนวันพุธนะคะในช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะนะมีความขยันมีความเพียรพยายามนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะนะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้ใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะในช่วงนี้นะคะ นะอาหารการกินนะคะกินเยอะอาหารการกินเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ Tower นะคะ Tower ในช่วงนี้นะคะ Tower Hangman นะคะ ใครบางคนนะคะอาจจะเรียกว่ามี จุดหักเหนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำนะคะเรียกว่ามีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสได้งานใหม่นะคะด้วยอิทธิพลของเจ็ดไม้เท้านะคะ1ถ้วยนะคะนะอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภท ด้านบริการหรือว่าด้านร้านอาหารนะคะนะด้านประเภทโรงแรมที่พักนะคะหรือว่าแพทย์หมอพยาบาลนะคะนะการทุบการขุดการเจาะนะคะก่อสร้างนะคะนะคนขายประกันนะคะ นะงานทางด้านเสียสละหรือว่ามูลนิธิงานเยอะนะคะนะเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะนะเกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ต้องระวังนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพนะคะ ปวดหลังก็ได้นะคะบางคนปวดหลังปวด ช่องท้องนะคะแป้งเบาหวานน้ำตาลหรืออยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะบางคนอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพของใครนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะหาเงินเก่งแต่รายจ่ายเยอะนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะที่อยู่นะคะซ่อมแซมที่อาศัยหรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ Tower นะคะ Tower Hangman นะคะเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันบางคนนะคะมีบางสิ่งบางอย่างมีการวางแผนอยู่แล้วนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบ ปุ๊บปั๊บแบบคาดไม่ถึงก็ได้ด้วยนะคะ ด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองในช่วงนี้นะคะนะระวังคำพูดระวังการทะเลาะระวังการขัดแย้งนะคะบางคนถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่านะคะแต่ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะนั่นยังมีหนึ่งถ้วยนะคะเรียกว่าความรักที่คาราคาซังนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะโชคลาภวันนี้ไม่โดดเด่นนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะมีเลข7126นะคะ7126นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะสี่ไม้เท้า สามเหรียญ อัศวินดาบนะคะ The Hierophant นะคะ ในช่วงนี้คนวันพฤหัสด้านของการงานนะคะยังมีความมั่นคงนะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะนะประเภทเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือว่า ประเภทกงสีนะคะนะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารตามสั่งร้านโชห่วยนะคะหรือบางคนอาจจะเปิดบ้านเป็นออฟฟิศนะคะก็ได้นะเรียกว่าธุรกิจส่วนตัวยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะลูกค้าไม่ขาดนะคะปากมีเสน่ห์นะคะจะพูดจะคุยในช่วงนี้นะคะเรียกว่าคำพูดของเราจะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะมีสามเหรียญนะคะเรียกว่าลูกค้าไม่ขาดลูกค้าเก่าลูกค้าประจำแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะ นะใครว่างานตกงานในช่วงนี้มีโอกาสได้งานผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความสนับสนุนนะคะ นะมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยนะคะมีการเดินทางแบบกระทันหันนะคะใครบางคนมีโอกาสได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารแต่อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนะคะอาจจะเป็นข่าวที่ทำให้เราต้องเข้าไปเคลียร์บางสิ่งบางอย่างหรือไปช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านของการเงินก็ได้ด้วยนะคะ สุขภาพในช่วงนี้คนวันพฤหัสระวัง ของมีคมนะคะมีดบาดอะไรพวกนี้ต้องระวังนะคะ นะการเดินนะคะสะดุดหกล้มต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสได้พาคนรักพาคนในครอบครัวไปกินไปทานอาหารนอกบ้านหรือเดินทางไปวัดไปทำบุญร่วมกันนะคะก็ได้ด้วยนะคะ คนโสด นะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินนะคะส่วนโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปวัดเสี่ยงเซียมซีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข4305นะคะ4305นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน ศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Star นะคะ The World คนวันศุกร์นะคะในช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะนะติดแม่น้ำติดภูเขานะคะมีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะด้านของการงานนะคะแจมตลาดได้ดีนะคะงานทางด้านประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยหรืองานประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะนะในช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะนะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะนะพูดเก่งคุยเก่งนะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะการเดินทางค่อนข้างชัดเจนนะคะนะใครที่ทำงานประเภท เกี่ยวข้องกับเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรในช่วงนี้นะคะความสำเร็จนะคะ6ดาบนะคะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะหรือไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้ด้วยนะคะไปกับคนรักไปกับคนที่ถูกใจนะคะไปกับคนที่รู้ใจนะคะ นะในช่วงนี้ดวงของคุณวันศุกร์กำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใครว่างงานมีโอกาสได้งานนะคะ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้นะคะผื่นคันนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะนะคนวันศุกร์ใครบางคนมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามหรือบางคนอาจจะมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะตกแต่งบ้านนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะเป็นความรักที่ดีมีโอกาสได้ไปกินไปทานอาหารนอกบ้านกับคนรักนะคะส่วนคน โสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะเรียกว่ามาจากแดนไกลได้นะคะเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะคนวันศุกร์นะคะเลขมงคลนะคะจากพระยิบสี่นะคะมีเลข7106นะคะ7106นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสี่ดาบคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะอยู่ในช่วงของการรอเวลารอจังหวะหรือว่ารอคอยอะไรอยู่นะคะนะแต่เป็นการรอคอยที่ระยะสั้นๆนะคะนะเราคาดหวังสิ่งใดนะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะน่าจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะผู้จะได้จากผู้ชายนะคะก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคาร จะประสบผลสำเร็จนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาสั่งออเดอร์นะคะก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าธุรกิจนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ โอ้อัศวินเหรียญดวงดีนะคะคนวันเสาร์มีโอกาสได้เริ่ม การลงทุนธุรกิจใหม่ๆนะคะ นะเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียบางคนมีโอกาสได้ซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะนำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะก็ได้ด้วยมีโชคมีลาภในขณะเดินทางนะคะเสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะนะเรียกว่าจะมีโชคมีลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคให้ลาภรวมทั้งหมายเลข สมุดเงินเก็บของคุณนะคะ ราชินีไม้เท้าการงานนะคะที่ทำอยู่แล้วมีความมั่นคงดีนะคะใครว่างงานตกงานในช่วงนี้ใครรอคอยงานอยู่บ้างมีโอกาสได้งานนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ นะในช่วงนี้นะคะ ยังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะนะบางคนเรียกว่ามาจากแดนไกลเป็นคนใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียนะคะเรียกว่าพ่อบนทุ่มได้นะคะมีโอกาสเขาเรียกว่าจะเจอคนที่มีร่ำรวยได้นะคะในช่วงนี้ ส่วนทางด้านของโชคลาภมีโชคมีลาภนะคะคนที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากพ24นะคะมีเลข4000นะคะ4000นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายต่อไปเรามาดูเลขมงคลกันนะคะ ประจำวันที่7 พฤษภาคมนี้นะคะว่าเป็นเลขอะไรนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ7นะคะทุกคน79นะคะ790นะคะหรือ7นี่แปลงเป็นเลข1ได้นะคะนะ790หรือ190นะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ